สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่าน คลิปนี้มดเอ็กซ์จะขอนำเสนอการเปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงชะตาชาวราศีเมษ ปักษ์แรกเดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทั้งนี้การเปิดไพ่ยิปซีก็มักจะสอดคล้องกับอุปนิสัยของชาวราศีนั้นๆ โดยชาวราศีเมษก็มีลักษณะที่ว่าเป็นคนมั่นใจในตัวเองสูง มีความกระตือรือร้นในการทำงาน มีความกล้าหาญในการตัดสินใจในเรื่องต่างๆ เปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงชาวราศีเมษ ปักษ์แรกกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไพ่ใบแรก Page of Wands คุณจะได้รับมอบหมายงานใหม่ๆ หรือริเริ่มที่จะทำงานใหม่ๆขึ้นมา คุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ไพ่ใบที่สอง Ace of Wands ซึ่งก็สนับสนุนไพ่ใบแรกว่าคุณจะได้รับมอบหมายงานใหม่ๆ ซึ่งเป็นงานที่ท้าทาย หรือไม่คุณก็เริ่มกิจการใหม่ ไพ่ใบที่สาม Knight of Cups ชีวิตของคุณช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงที่ค่อนข้างจะเรียบเรียบ แต่ก็ได้รับการสนับสนุนที่ดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งในการงานและครอบครัว โดยที่ไพ่จะแสดงถึงคนที่ นั่งอยู่บนหลังม้าถือถ้วยด้วยท่าทีที่สงบนิ่ง ไพ่ใบที่สาม ไพ่เก้าเหรียญ คุณจะได้รับการสนับสนุนด้านการเงินการทองที่ดีจากครอบครัวของคุณและคนรอบข้าง ตำแหน่งที่ห้า ไพ่หกไม้เท้า หกไม้เท้าแสดงว่าในช่วงที่ผ่านมาของคุณ การงานต่างๆของคุณก็ประสบความสำเร็จด้วยดี คนที่ทำงานประจำก็ทำงานเข้าหูเข้าตาเจ้านาย คนที่ทำการค้าขายก็ขายดี พอมีกำไรอยู่ ตำแหน่งที่หก ไพ่สิบเหรียญ ในช่วงปักแรกกันยานี้คุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับเงินก้อนเข้ามา เป็นเงินอาจจะเป็นเงินตกเบิก หรือว่าเงินที่ได้กำไรจากการค้าการขาย ซึ่งก็เป็นเงินที่มากพอสมควร ตำแหน่งที่เจ็ด ไพ่แปดดาบ ช่วงนี้คุณจะรู้สึกค่อนข้างเป็นกังวลกับเรื่องรอบๆตัวคุณ หรือว่าคุณอาจจะเบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง กับงานที่คุณทำอยู่ แบบประมาณว่าทำอยู่คนเดียวมีความเหนื่อยความล้า แต่ก็ขอให้คุณต่อสู้ฟันฝ่าต่อไป ไพ่ตำแหน่งที่แปด สิบถ้วย คุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณคิดคุณหวัง ครอบครัวคุณก็จะมีความสุขอยู่ร่วมกัน ซึ่งก็เหมือนกับสนับสนุนตำแหน่งที่สี่ที่ว่า คุณจะมีเงินมีทองในครอบครัวได้รับการสนับสนุนเรื่องเงินเรื่องทองที่ดีจากครอบครัว ไพ่ใบที่เก้า ห้าไม้เท้า ช่วงระยะเวลาในช่วงปักแรกกันยาคุณก็คงจะต้องเผชิญกับการงานที่ยุ่งยากวุ่นวายพอสมควร ห้าไม้เท้าก็คือคนถือไม้เท้ามามารุมมาตุ้มกันอยู่ ซึ่งคุณก็จะต้องทุ่มเทความสามารถทั้งหมดของคุณลงไปในเรื่องของการงาน ใบที่สิบไพ่เจ็ดเหรียญ นับเป็นช่วงเวลาที่ดีที่จะทำมาหาได้ ซึ่งคุณจะมีเงินมีทองเข้ามาให้จับจ่ายใช้สอยอย่างค่อนข้างจะสบายมืออาจจะได้รับเงินพิเศษ เงินตกเบิกหรือว่าอาจจะมีโชคลาภเข้ามา นอกจากนี้คุณก็ยังมีเกณฑ์ที่จะได้กำไรจากการงานเพิ่มมากขึ้น สรุปการเปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงชะตาชาวราศีเมษปักษ์แรกเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณจะมุ่งมั่นกับงานใหม่ๆ หรือว่ามีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คุณก็จะประสบความสำเร็จในงานนั้นเป็นอย่างดี แต่ก็มีความยุ่งยากวุ่นวายพอสมควรในงานที่คุณจะต้องทำใหม่ ครอบครัวก็อยู่ในเกณฑ์ที่มีความสุขดี มีเงินจับจ่ายใช้สอย แล้วคุณมีโอกาสที่จะได้เงินได้ทองมาจากงานพิเศษ หรือกำไรเพิ่มเติมจากกิจการที่คุณทำ การทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซีนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังกันด้วยนะครับ สิ่งดีๆที่ไพ่ได้แสดงให้เห็นก็ขอให้เป็นกำลังใจเป็นแนวทางในการประกอบการดำเนินชีวิตให้ประสบความสำเร็จมีโชคมีลาภ สิ่งใดที่ไพ่ได้เตือนออกมาให้เราเห็นว่าจะเป็นปัญหาในอนาคตก็ขอให้เตรียมรับมือไว้เสียแต่เนิ่นๆ และในช่วงเทศกาลเข้าพรรษานี้มดเอ็กซ์ก็อยากจะเชิญชวนให้ เอฟ ซี หมั่นสร้างบุญสร้างกุศลเข้าวัดฟังธรรมรักษาศีล ให้การเอื้อเฟื้อต่อมนุษย์สรรพสัตว์โลกแห่งวิญญาณ เพื่อให้ความโชคดีความดวงดีไหลเวียนเข้าสู่ตัวท่าน ถ้าท่านชอบวิดีโอชุดนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ต่อให้เพื่อนๆ กดติดตามเพื่อจะได้รับการนำเสนอ การทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซีในช่วงเวลาอื่นๆ การแนะนำพระคาถาเพื่อสวดท่องเป็นมงคลแก่ชีวิตท่าน การทำนายฝันในสิ่งต่างๆว่าเป็นลางดีหรือลางร้าย การแนะนำสถานที่ท่องเที่ยว สถานที่มู วัดวาอารามที่สวยงาม อาหารอร่อยจากช่องกินเที่ยวมูสไตล์มดเอ็กซ์กันต่อไปนะครับ โชคดีมีความสุขทุกๆท่านครับ สวัสดีครับ